พระธรรมกายเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตต้องแสวงหา เป็นสิ่งประเสริฐสุด ที่ทุกคนต้องทำให้เข้าถึงให้ได้ เมื่อใด ที่มวลมนุษยชาติ ได้เข้าถึงพระธรรมกาย เขาก็จะพบกับความสุขที่แท้จริง จะมีความเหมือนกันที่สมบูรณ์ ทั้ง รูปร่างหน้าตา คุณสมบัติ ความบริสุทธิ์ และอานุภาพ เพราะพระธรรมกายนั้นเป็นกายมาตรฐานที่เป็นสากล งามไม่มีทิฏฐิ ประกอบด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการเหมือนกันหมด เหมือนเป็นพิมพ์เดียวกันเลย เราจะเข้าใจได้ลึกซึ้ง ก็ต่อเมื่อ ได้ลงมือปฏิบัติธรรม จนกระทั่งได้เข้าถึงพระธรรมกาย ดังนั้น การปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องหลักที่สำคัญ ที่มนุษย์ทุกๆคน จะต้องเอาใจใส่ และลงมือปฏิบัติให้เข้าถึง แล้วช่วยกันขยายสิ่งนี้ ไปให้ทั่วโลก โลกนี้ก็จะได้พบกับสันติสุขที่แท้จริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสชมคหบดีท่านหนึ่ง เอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลาย จงจำอุคคหบดีแห่งบ้านหัตถีคาม ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาก่อนแปดประการ ธรรมอันน่าอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อน ท่านเรียกว่า อภูตธรรม เป็นการกระทำที่ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่เหมือนใคร เป็นคุณงามความดีเฉพาะตน ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร แต่ทำเพราะเป็นธรรมชาติ หรือเป็นอุปนิสัย ที่ติดตัวมาข้ามภพข้ามชาติ ปกติของพระพุทธเจ้านี้นะจ๊ะ โลกจะไม่ปกปิดความดีของคนอื่น ใครมีคุณธรรมความดีอะไร พระองค์ก็จะทรงนำมาเปิดเผย ให้คนอื่นได้อนุโมทนาและประพฤติตาม คนดีๆ จะได้บังเกิดขึ้นในสังคมในโลก ดังในสมัยพุทธกาล พระบรมศาสดา ทรงสรรเสริญผู้มีธรรมอันน่าอัศจรรย์ เอาไว้หลายท่านด้วยกัน ตั้งแต่ธรรมอันน่าอัศจรรย์ ของพระภากุละเถระ พระอานนทเถระ และพระสาวกองค์อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงสาธุชนทั่วไป อย่างที่หลวงพ่อได้นำมากล่าวไว้ในตอนต้นว่า พระองค์ทรงสรรเสริญคหบดีท่านหนึ่ง ว่าเป็นผู้มีธรรมอันน่าอัศจรรย์ ถึงแปดอย่างด้วยกัน นับว่าเป็นคนอัศจรรย์คนหนึ่ง ที่สามารถฝึกฝนอบรมตนเอง ให้มีคุณธรรม ที่ชาวโลกทั่วไปทำได้ยากยิ่ง ตั้งแต่คหบดีท่านนี้ เพียงได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จมาแต่ไกลเป็นครั้งแรก ท่านก็มีจิตเลื่อมใส รู้ได้ทันทีว่า มหาบุรุษ ที่กำลังเดินอย่างสงบอยู่เบื้องหน้านี้นะ เป็นพระพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลส ควรแก่การเคารพบูชาที่สุด ที่ท่านรู้เช่นนี้ ก็เพราะความที่ท่านเคยสั่งสมบุญเอาไว้ ได้ผ่านพระพุทธเจ้ามาหลายพระองค์ บังเอิญว่าภพชาตินี้ ไม่ได้พบนักปราชญ์บัณฑิต ทำให้ชีวิตมัวเพลิดเพลิน อยู่กับการเที่ยวเล่น และดื่มสุราเมลัย มีนักฟ้อนมากมายคอยแวดล้อม เพราะท่านเป็นลูกของเศรษฐี แต่พอได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ แม้ขณะที่กำลังเมาสุราอยู่ ก็หายเมาทันที กลับได้สติสัมปชัญญะ พร้อมกับเลิกดื่มสุราโดยเด็ดขาด นี่ก็เป็นอภูตธรรมประการที่หนึ่ง ต่อมาเมื่อท่านมีจิตเลื่อมใสแล้ว ได้เข้าไปนั่งใกล้พระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ชื่ออนุปุพพิกถา ว่าด้วยเรื่องอานิสงส์ ในการให้ทาน ผลแห่งการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็กล่าวถึงสวรรค์ อันไม่ได้เสวยบุญของผู้ที่สั่งสมบุญ เอาไว้อย่างดีแล้ว จากนั้นพระองค์ทรงชี้ให้เห็นโทษของกาม ว่าเป็นของอันต่ำทรามเศร้าหมอง และอานิสงส์ในการบำเพ็ญเนกขัมมะ คือการประพฤติพรหมจรรย์ ว่าเป็นทางที่จะหลุดพ้นจาก เบญจกามคุณทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อใจของอุคคหบดี ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประกาศอริยสัจสี่ ให้เห็น ทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค ท่านเศรษฐีก็ไตร่ตรองพิจารณาธรรมไปตามลำดับ ในที่สุด ท่านก็รู้เห็นชีวิตไปตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวล ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามี ในขณะที่ฟังธรรมครั้งแรก ข้ามพ้นความสงสัยในพระรัตนตรัยทุกอย่าง ได้ถึงพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ว่า เป็นสรณะตลอดชีวิต แล้วก็ยังสมาทานสิกขาบทพร้อมกับปวารณา ประพฤติพรหมจรรย์ในเพศฆราวาสตลอดชีวิตทีเดียวนะจ๊ะ อันนี้แหละ เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ อันไม่เคยมีมาก่อน ข้อที่สองของท่านเศรษฐี ต่อมาอุคคหบดีได้กลับไปบ้าน ปรึกษากับภรรยาทั้งสี่คนของตนว่า ท่านได้ตั้งใจสมาทานสิกขาบท ประพฤติพรหมจรรย์ตลอดชีวิต หากภรรยาของท่าน ปรารถนาจะใช้สมบัติ หรือนำออกไปทำบุญก็ตามสะดวก จะกลับไปอยู่ที่บ้านเดิม หรือประสงค์จะมีคู่ครองใหม่ก็ทำได้ เมื่อท่านกล่าวดังนี้ ภรรยาทั้งสี่ของท่านก็ขอแต่งงานกับชายคนใหม่ ท่านข้าบดีก็ไม่ได้โกรธไม่หึงหวง หรือมีใจแปรปรวนเลย ท่านกลับเป็นเจ้าภาพ จัดงานแต่งงานในเองเสียอีก นี่ก็เป็นอภูตธรรมประการที่สามของท่าน เนื่องจากสมบัติในตระกูลของท่านมีมาก ท่านก็ทำให้เกิดประโยชน์แก่นักบวชผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม โดยไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง ต้อนรับสมณพราหมณ์ทุกรูปที่เข้าไปหา ก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ก็มีจิตยินดี ไม่มีความรู้สึกตระหนี่หวงแหนในทรัพย์เหล่านั้นเลย เวลาท่านจะเข้าไปหาภิกษุรูปใด ก็จะไปด้วยความเคารพ นอบน้อม ไม่เคยแสดงความไม่เคารพแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าภิกษุแสดงธรรม ท่านก็ตั้งใจฟัง หรือภิกษุแก้ไขหัวข้อธรรม ในขั้นสูงไม่ได้ ท่านคหบดีก็จะช่วยอธิบาย แก้ไขให้ นี่ก็เป็นอภูตธรรมประการที่สี่ ต่อมาอภูตธรรมประการที่ห้า ซึ่งเป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้น ก็คือ เวลาที่ท่านนิมนต์พระสงฆ์ มาฉันภัตตาหารที่บ้าน เทวดาประจำบ้านจะเข้ามาบอกว่า ท่านคหบดี ภิกษุรูปโน้น เป็นอุปโตภาควิมุตติ รูปโน้นเป็นปัญญาวิมุตติ คือหลุดพ้นด้วยปัญญา รูปโน้นเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม ส่วนรูปโน้นเป็นผู้ทุศีล มีบาปธรรม แม้ได้ฟังเช่นนั้น เวลาที่ท่านถวายภัตตาหารพระ ท่านก็ไม่ทำจิตให้เกิดขึ้นว่า จะถวายแก่พระรูปนี้น้อย หรือจะถวายแก่พระรูปนี้มาก แต่ท่านมีจิตเสมอกันในภิกษุทุกรูป ท่านให้ความเคารพในพระรัตนตรัยเสมอเหมือนกันหมด เวลาที่พระภิกษุสงฆ์ได้รับหน้าที่ ให้มาแสดงธรรมแก่ท่านอุคคหบดี แม้ท่านคหบดีจะรู้ว่า ธรรมที่ภิกษุรูปนี้แสดงนั้น เป็นธรรมสำหรับฆราวาสทั่วไป แต่ท่านได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้ว ถึงกระนั้น ท่านก็ตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ นอบน้อมในภิกษุรูปนั้น แล้วก็เคารพในธรรมอีกด้วย แต่หากพระภิกษุที่มาแสดงธรรม แสดงธรรมไม่เป็นไปตามลำดับ เนื่องจากยังไม่เข้าใจลึกซึ้ง แตกฉานในธรรม เพราะเป็นผู้บวชใหม่ ท่านข้าบดีก็เมตตา แนะนำธรรมะให้ภิกษุรูปนั้น จนเป็นผู้แตกฉาน ในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป นี่ก็เป็นอภูตธรรมประการที่หก เวลาที่เทวดาเข้ามาหา และบอกให้ท่านคหบดีทราบว่า ท่านคหบดี พระธรรมนั้นเป็นของดีจริง เป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ท่านก็ตอบไปว่า ดูก่อนทวยเทพทั้งหลาย ไม่ว่าท่านจะมาบอกอย่างนี้หรือไม่บอกกับข้าพเจ้าก็ตามเถิด พระธรรมก็เป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้วอยู่นั่นเอง เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นอมตะ สมบูรณ์พร้อมด้วยอรรถะและพยัญชนะ งดงามทั้งเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลาย ตามปกติแล้ว คนธรรมดา เมื่อมีโอกาสเห็นเทวดาด้วยตาเนื้อ และได้พูดคุย สนทนากับเทวดาด้วยแล้ว จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้มีบุญมีโชค ที่ได้เห็นเทวดาด้วยตาเนื้อ แต่ท่านคหบดีกลับมีใจเป็นปกติ ไม่แสดงอาการดีใจเลยแม้แต่นิดเดียว ท่านพูดคุยกับเทวดา เหมือนคุยกับมนุษย์ด้วยกัน นี่ก็เป็นธรรมอันน่าอัศจรรย์ ที่หาได้ยากประการที่เจ็ด ประการสุดท้ายคือ ท่านเป็นผู้ไม่พิจารณาเห็นโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าอย่าง ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงไว้แล้ว ว่ายังละไม่ได้ โอรัมภาคิยสังโยชน์ก็คือ สักกายทิฏฐิ ความเห็นที่เป็นเหตุให้ถือตัว วิจิกิจฉา ความสงสัยในพระรัตนตรัย ศีลพัตปรามาส ความยึดมั่นในศีลพจน์ผิดๆ กามฉันทะ ความพอใจในกาม แล้วก็พยาบาท ความคิดเบียดเบียน แก้แค้นผู้อื่น สังโยชน์ห้าเหล่านี้ของท่าน หลุดหมดเลย นี่ก็เป็นอภูตธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ยากมาก สำหรับฆราวาสทั่วไปนะจ๊ะ หลวงพ่อได้นำมาบอกเล่า ให้ลูกๆได้รับฟังกันในวันนี้ ก็เพื่อจะได้เป็นทิฏฐานุคติ เป็นแบบอย่างในการฝึกฝนอบรมตนเองว่า แม้เป็นฆราวาสผู้อยู่ครองเรือน ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างถูกต้อง และปลอดภัยได้เช่นกัน และจะได้มีกำลังใจที่จะสร้างบารมี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้น ให้ลูกทุกคนหมั่นฝึกฝน กายวาจาใจน่ะให้สะอาดบริสุทธิ์ พัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ทุกเวลานาที ให้โลกใบนี้ เป็นโลกแห่งการสร้างบารมีอย่างแท้จริง ทำไปจนกว่า เราจะถึงจุดหมายปลายทาง คือที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ท้ายที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เข้าถึงฐานะแห่งความเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติแล้วก็ไม่ตระหนี่ นำมาใช้สร้างบารมี เพื่อขยายสันติสุขไปทั่วโลก คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ให้สมปรารถนา ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในวิชาธรรมกาย มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์